สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในตอนที่แล้วชัยชนะอันยิ่งใหญ่เป็นของฝ่ายพระราม ยอดนักรบที่เก่งกาจที่สุดแห่งลงกา อินทรชิต ได้สิ้นชีพลงแล้ว การตายของเขาไม่ใช่เพียงการสูญเสียขุนพลเอก แต่มันคือการดับสิ้นลงของความหวังสุดท้าย คือเสียงระฆังที่ดังก้องกังวาน บ่งบอกถึงการอวสานที่กำลังคืบคลานเข้ามาสู่กรุงลงกา และในวันนี้เมื่อสิ้นไร้ซึ่งหนทางพญายักษ์ผู้เป็นต้นเหตุแห่งมหาสงคราม ก็จำต้องก้าวออกจากบัลลังก์ลงสู่สมรภูมิด้วยตนเอง ส่วนที่ 1 น้ำตา จอมอสูร ข่าวการตายของอินทรชิต เปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางดวงใจของทศกัณฐ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จอมอสูรผู้เคยยิ่งใหญ่ ผู้ไม่เคยหลั่งน้ำตาให้ผู้ใดได้เห็น บัดนี้กลับทรุดกายลง ร่ำไห้ปานจะขาดใจอยู่ในท้องพระโรง เสียงร่ำไห้ของพญายักษ์นั้นดังสะท้อนไปทั่วทั้งปราสาท มันไม่ใช่เพียงเสียงแห่งความโศกเศร้า แต่มันคือเสียงแห่งความพ่ายแพ้ ความสิ้นหวัง และความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง เขาได้สูญเสียไปแล้วทุกสิ่ง น้องชายผู้ภักดี ญาติสนิทผู้มีมนมายา และบัดนี้โอรสอันเป็นที่รักยิ่ง ผู้เป็นความหวังสุดท้ายก็จากไปอีกคน กองทัพยักษ์ที่เคยเกรียงไกร บัดนี้เหลือเพียงหยิบมือ ขุนพลเอกที่เคยเคียงข้าง ต่างสิ้นชีพไปในสนามรบจนหมดสิ้น ทศกัณฐ์มองไปรอบกาย เห็นเพียงความว่างเปล่า เห็นเพียงเงาแห่งความตายที่ทาทับลงมาเหนือบัลลังก์ของตน แต่ท่ามกลางความมืดมิดและความเจ็บปวดนั้นเอง เปลวไฟดวงสุดท้ายในใจของจอมอสูรก็ยังไม่มอดดับ เปลวไฟแห่งทิฏฐิมานะ เปลวไฟแห่งความเป็นกษัตริย์ เปลวไฟแห่งความแค้นที่ยังคงรอวันสะสาง ในเมื่อเขาไม่เหลือใคร เขาก็จะขอสู้ด้วยตัวของเขาเอง ทศกัณฐ์ค่อยๆเช็ดน้ำตา ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บัดนี้กลับลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งด้วยความเด็ดเดี่ยว ในเมื่อพวกมันพรากทุกสิ่งไปจากข้า ข้าก็จะขอเป็นผู้ทำลายพวกมันด้วยมือของข้าเอง ส่วนที่ 2 ความลับแห่งความเป็นอมตะ การตัดสินใจออกรบด้วยตนเองของทศกัณฐ์นั้น อาจดูเหมือนเป็นการกระทำที่บ้าบิ่นและสิ้นหวัง ในเมื่อยอดขุนพลที่เก่งกาจกว่าอย่างอินทรชิตยังต้องพ่ายแพ้ แล้วตัวเขาเองจะไปเหลืออะไร แต่ทว่ามีความลับอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งที่ทศกัณฐ์ได้เก็บงำไว้ตลอดมา ความลับที่ทำให้เขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพของพระราม แม้จะอยู่เพียงลำพัง ความลับที่ทำให้เขาเชื่อมั่นว่า ตนเองนั้นแท้จริงแล้วเป็นอมตะ ความลับนั้นก็คือ ทศกัณฐ์ได้ร่ำเรียนวิชาชั้นสูงแขนงหนึ่ง วิชาที่เรียกว่าการถอดดวงใจมาจากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระฤาษีโคบุตร ผู้เป็นอาจารย์ของเขาเอง วิชาการถอดดวงใจนี้คือศาสตร์มืดขั้นสูงสุดที่ทำให้ผู้ใช้วิชาสามารถแยกเอาดวงใจ หรือแก่นแท้แห่งชีวิตของตนเองออกจากร่างกาย แล้วนำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยได้ ผลก็คือ ตราบใดที่ดวงใจนั้นยังคงอยู่ ร่างกายของผู้ใช้วิชาก็จะไม่ได้รับอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้น ต่อให้ถูกศาสตราวุธร้ายแรงเพียงใดทำร้าย บาดแผลก็จะสมานตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีวันตาย ทศกัณฐ์ได้ทำพิธีถอดดวงใจของตนเองออก แล้วบรรจุมันไว้ในกล่องดวงใจขนาดเล็กที่สร้างขึ้นด้วยมนต์มายาอันซับซ้อน จากนั้นเขาก็ได้นำกล่องดวงใจนั้นไปฝากไว้กับบุคคลที่เขาไว้วางใจมากที่สุดในสามโลก นั่นก็คือพระฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์นั่นเอง พระฤาษีโคบุตรได้นำกล่องดวงใจนั้นไปเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ณอาสมอันห่างไกลและลี้ลับของท่านทำให้ไม่มีผู้ใดร่วงรู้ และไม่มีผู้ใดสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ด้วยเหตุนี้เอง ทศกัณฐ์จึงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่า ตนเองนั้นคือผู้ที่ไม่อาจถูกสังหารได้ ส่วนที่ 3 จอมอสูรสู่สมรภูมิ เมื่อความมั่นใจในความเป็นอมตะของตนเองกลับคืนมา ทศกัณฐ์ก็ได้เริ่มต้นเตรียมการออกรบครั้งสุดท้าย อย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีของจอมกษัตริย์ยักษ์ผู้ครองกรุงลงกา พระองค์สั่งให้เปิดคลังแสงนำเอาศาสตราวุธอันทรงอานุภาพที่สุดทั้งหมดที่ตนมีออกมา ไม่ว่าจะเป็นศรวิเศษต่างๆ ที่ได้รับประทานมาจากมหาเทพ จากแก้ว ตรีเพชร หรือแม้กระทั่งพระขรรค์คู่บารมี อาวุธทุกชิ้นล้วนเปล่งประกายรัศมีแห่งอำนาจและความตายออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว จากนั้นพระองค์จึงได้สวมเกราะทิพย์ประจำกาย เกราะที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งสร้างขึ้นจากโลหะศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาพระสุเมรุ ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาอย่างวิจิตรงดงาม สวมมงกุฎชฎาทั้ง10เศียรประกาศก้องถึงความเป็นใหญ่เหนือใครในสามโลก ภาพของทศกัณฐ์ในเครื่องทรงเต็มยศนั้นช่างดูน่าเกรงขามและทรงพลังอย่างหาที่สุดมิได้10 พัก 20 กร ร่างกายสูงใหญ่ดุจขุนเขา แผ่รังสีแห่งอำนาจและความมืดมิดออกมา จนเหล่าไพร่พลยักษ์ที่เหลืออยู่ ต่างพากันก้มลงกราบด้วยความยำเกรง จากนั้นเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อมสรรพแล้ว ทศกัณฐ์ก็ได้เสด็จขึ้นประทับบนราชรถศึกคันใหม่ ที่เทียมด้วยราชสีห์นับร้อยตัว ประกาศก้องถึงเจตนารมณ์สุดท้ายของตนให้ทั่วทั้งกรุงลงกาได้รับรู้ วันนี้ข้าทศกัณฐ์จะขอออกไปสั่งสอนไอ้มนุษย์และฝูงลิงป่าพวกนั้นด้วยตนเอง พวกมันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ได้ทำลงไป ลงกาจะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สิ้นเสียงประกาศนั้น ราชรถศึกก็ได้เคลื่อนพลออกจากประตูเมือง มุ่งตรงสู่สมรภูมิ เสียงล้อรถบดขยี้พื้นดินดังกึกก้อง ราวกับเสียงคำรามของพญามัจจุราช ที่กำลังจะมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนที่ 4 พญายักษ์ก้องสมรภูมิ ทันทีที่ราชรถศึกของทศกัณฐ์ปรากฏขึ้นเต็มสายตาณกลางสมรภูมิ บรรยากาศทั่วทั้งสนามรบก็พลันเปลี่ยนไปในบัดดล เสียงโห่ร้องยินดีของกองทัพวานรค่อยๆเงียบสงัดลง ถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัด และความรู้สึกหวาดหวั่นที่จับขั้วหัวใจ แม้พวกเขาจะเคยต่อสู้กับยักษ์มาแล้วมากมาย แม้พวกเขาจะเพิ่งเอาชนะยอดนักรบอย่างอินทรชิตมาได้ แต่การเผชิญหน้ากับตัวตนที่เป็นต้นเหตุแห่งมหาสงครามครั้งนี้โดยตรง มันคือความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทศกัณฐ์ยืนตระหง่านอยู่บนราชรถ ร่างกายสูงใหญ่กำยำ10 เศียร 20 กร ในเครื่องทรงเต็มยศนั้นแผ่รัศมีแห่งอำนาจและความน่าสะพรึงกลัวออกมาอย่างมหาศาล ดวงตาทุกคู่ของเขาสอดส่ายมองไปทั่วกองทัพวานรด้วยแววตาที่เหยียดหยามและดูแคลน ราวกับมองมดปลวกที่บังอาจมารุกรานถิ่นของพญาราชสีห์ พระองค์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการท้าทาย แต่เริ่มต้นด้วยการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าในทันที ทศกัณฐ์ยกคันศรคู่กายขึ้น ศรที่ใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่า แล้วแผลงศรวิเศษออกไปเพียงดอกเดียว ศรนั้นไม่ได้พุ่งตรงไปสังหารผู้ใด แต่มันกลับระเบิดออกกลางอากาศ กลายเป็นห่าฝนลูกศรนับแสนดอก พุ่งทะลวงเข้าใส่กองทัพวานรที่ยืนอยู่อย่างหนาแน่น เสียงกรีดร้องดังระงมขึ้นมาพร้อมกัน ไพร่พลลิงล้มตายลงเป็นจำนวนมากในชั่วพริบตา เป็นการเปิดฉากการรบที่โหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวที่สุด ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่า จอมอสูรที่แท้จริงได้ลงมาสู่สมรภูมิแล้ว ส่วนที่ 5 ฤทธา ทศกัณฐ์ การโจมตีเพียงครั้งเดียวของทศกัณฐ์ได้สร้างความเสียหายและความโกลาหลให้แก่กองทัพวานรอย่างมหาศาล พระรามและพระลักษณ์เมื่อทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงทราบได้ในทันทีว่า นี่คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่เคยเผชิญมา พลังอำนาจของทศกัณฐ์นั้นแตกต่างจากขุนพลยักษ์ตนอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง มันคือพลังที่เกิดจากบำเพ็ญตบะมานานนับกัป พลังที่ได้รับพรมาจากมหาเทพสูงสุด และพลังที่แฝงไว้ด้วยความอาฆาตแค้นอย่างรุนแรง ทศกัณฐ์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น พระองค์ขับราชรถศึกตะลุยเข้าไปกลางกองทัพวานร 20 กรของพระองค์นั้นกวัดแกว่งศาสตราวุธนานาชนิดเข้าสังหารไพร่พลลิงอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นกระบองที่ฟาดลงมาดุจขุนเขาถล่ม พระขรรค์ที่ตวัดวาบเดียวร่างก็ขาดเป็นสองท่อน หรือจักรแก้วที่ขว้างออกไปตัดผ่านศัตรูนับสิบในพริบตา ทุกการเคลื่อนไหวของทศกัณฐ์คือความตาย ทุกศาสตราวุธที่ฟาดฟันลงไปคือหายนะ เหล่ายอดขุนพลวานรพยายามที่จะเข้ารุมสกัด แต่มิอาจเข้าใกล้ได้เลยแม้แต่น้อย สุครีพผู้เก่งกล้าถูกทศกัณฐ์ใช้เท้าถีบเพียงครั้งเดียวก็กระเด็นไปไกลหลายสิบวา องคัตผู้ห้าวหาญพยายามเข้าโจมตี แต่ก็ถูกปัดป้องได้อย่างง่ายดาย นิลพัฒผู้มีฤทธิเดชก็ไม่อาจทานพลังกระบองของทศกัณฐ์ได้ กองทัพวานรที่เคยได้รับชัยชนะมาตลอด บัดนี้กลับต้องตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนฝูงลูกแกะที่ต้องเผชิญหน้ากับพญาหมาป่า ดูราวกับว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายพระรามในเวลาเพียงไม่นาน ส่วนที่ 6 เกราะทิพย์หรือมนมายา เมื่อเห็นว่าไพร่พลล้มตายลงเป็นจำนวนมาก พระรามและพระลักษณ์ก็มิอาจทนดูต่อไปได้อีก สองพระองค์จึงได้เสด็จออกมารับศึกด้วยตนเอง การเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างองค์อวตารแห่งธรรมะ และจอมอสูรผู้เป็นต้นเหตุแห่งสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พระรามและพระลักษณ์ทรงระดมยิงศรวิเศษเข้าใส่ทศกัณฐ์อย่างต่อเนื่อง ศรแต่ละดอกนั้นล้วนทรงอานุภาพและพุ่งเข้าเป้าอย่างแม่นยำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าเหลือเชื่อ ศรเหล่านั้นแม้แต่ศรที่เคยสังหารยอดขุนพลยักษ์มาแล้วนับไม่ถ้วน เมื่อกระทบถูกเกราะทิพย์ของทศกัณฐ์กลับแตกสลายหายไปราวกับเป็นเพียงเศษไม้ ไม่สามารถสร้างความระคายเคืองใด ๆ ให้แก่จอมอสูรได้เลยแม้แต่น้อย ทศกัณฐ์หัวเราะก้องออกมาด้วยความสะใจ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดหรือว่าศรแค่นี้จะทำอะไรข้าได้ พวกเจ้ามันก็แค่ไอ้มนุษย์ไร้น้ำยา ว่าแล้วพระองค์ก็แผลงศรตอบโต้กลับไปอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิม พระรามและพระลักษณ์ต้องคอยปัดป้องและหลบหลีกกันอย่างพันละวัน หนุมานเมื่อเห็นดังนั้นก็อดรนทนไม่ได้ เขาทะยานร่างเข้าประชิดตัวทศกัณฐ์แล้วใช้กระบองตรีเพชรอันทรงพลัง อาวุธที่เคยสร้างรอยร้าวบนเกราะของอินทรชิตมาแล้ว ฟาดเข้าใส่ร่างของทศกัณฐ์อย่างเต็มแรง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับน่าตกตะลึงยิ่งกว่า กระบองตรีเพชรไม่เพียงแต่จะทำอะไรทศกัณฐ์ไม่ได้ แต่มันกลับแตกละเอียดคามือของหนุมานเอง ทศกัณฐ์เพียงแค่เซไปเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็หันมายิ้มเยาะอย่างผู้มีชัย บัดนี้ทุกคนในสนามรบต่างประจักษ์แก่สายตาตนเองแล้วว่า ทศกัณฐ์ผู้นี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ เกราะทิพย์ของเขานั้นหรือแท้จริงแล้ว คือมนต์มายาแห่งความเป็นอมตะที่ไม่มีผู้ใดร่วงรู้กันแน่ ความสงสัยและความหวาดหวั่นได้เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของกองทัพฝ่ายธรรมะอีกครั้ง ส่วนที่ 7 เมื่อเทพศาตราไร้ผล ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวได้ประจักษ์ขึ้นแล้วกลางสมรภูมิ ทศกัณฐ์ดูเหมือนจะเป็นอมตะโดยสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นศรวิเศษของพระรามและพระลักษณ์หรือแม้แต่กระบองตรีเพชรของหนุมาน ก็มิอาจสร้างความเสียหายใด ๆ ให้แก่ร่างกายของจอมอสูรได้เลยแม้แต่น้อย ความหวังที่เคยมีเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่น หรือว่าพรที่ทศกัณฐ์ได้รับจากมหาเทพนั้น จะทรงอานุภาพถึงเพียงนี้จริง ๆ พระราม พระลักษณ์ หนุมาน สุครีพ และองคต ห้ายอดขุนพลผู้เก่งกาจที่สุดของกองทัพ ได้เข้ารุมล้อมทศกัณฐ์ไว้จากทุกทิศทาง หมายจะเผด็จศึกให้ได้โดยเร็วที่สุด พวกเขาระดมยิงศร ซัดอาวุธ และเข้าประชิดตัวโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกอย่างก็ไร้ผล ทศกัณฐ์ยังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม ปัดป้องการโจมตีทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยในความอ่อนแอของศัตรู พอได้หรือยังพวกเจ้ามดปลวก ทศกัณฐ์ตวาดลั่น ฤทธิเดชของพวกเจ้ามีเพียงเท่านี้หรือ ข้ายังไม่ทันได้ออกแรงเลยด้วยซ้ำ ว่าแล้วเขาก็แผลงฤทธิ์ตอบโต้กลับไปอย่างรุนแรง 20 กรของเขากวัดแกว่งอาวุธเข้าใส่ห้ายอดขุนพลพร้อมกัน สร้างความปั่นป่วนจนไม่อาจตั้งรับได้ทัน หนุมานถูกซัดกระเด็น สุครีพถูกฟาดจนล้มลง องคตต้องหลบหลีกอย่างฉิวเฉียด แม้แต่พระรามและพระลักษณ์ก็ยังต้องถอยร่นออกมาตั้งหลัก ภาพที่ปรากฏคือความเหนือชั้นอย่างสมบูรณ์แบบของจอมอสูรที่บัดนี้ดูราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามที่ไม่มีผู้ใดอาจหาญต่อกรได้ ส่วนที่ 8 เงื่อนงำจากพิเภกท่ามกลางความโกลาหลและความเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดนั้น ผู้ที่ยังคงมีสติและเฝ้าสังเกตการอย่างใกล้ชิดที่สุด ก็คือพิเภก พิเภกยืนอยู่ไม่ไกลจากสมรภูมิ ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังทศกัณฐ์อย่างไม่วางตา ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความสงสัยและความพยายามที่จะค้นหาคำตอบ เหตุใดพี่ชายของตนจึงแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ พรที่รับมานั้นไม่น่าจะทำให้คงกระพันได้ถึงขนาดนี้ มันจะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่เป็นแน่ พิเภกสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ทศกัณฐ์ถูกโจมตี แม้ว่าจะไม่รับบาดเจ็บ แต่สีหน้าของเขากลับแสดงอาการเจ็บปวดออกมาเพียงชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุด เขามักจะเอามือข้างหนึ่งกุมไปที่หน้าอกด้านซ้ายของตนเองโดยไม่รู้ตัว ราวกับกำลังปกป้องบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายใน ภาพนั้นได้จุดประกายความคิดบางอย่างขึ้นมาในใจของพิเภก เขานึกถึงวิชาโบราณแขนงหนึ่ง ศาสตร์มืดที่แม้แต่ในหมู่ยักษ์ด้วยกันก็มีเพียงไม่กี่ตนที่รู้ วิชาแห่งการถอดดวงใจ หรือว่าพี่ชายของตนจะไม่ได้คงกระพันเพราะพร แต่เป็นเพราะเขาได้ถอดเอาหัวใจ แก่นแท้แห่งชีวิตออกไปเก็บไว้ที่อื่น หากเป็นเช่นนั้นจริง ทุกอย่างก็จะสมเหตุสมผล ไม่ว่าร่างกายจะถูกทำลายไปมากเพียงใด เขาก็จะไม่ตาย ตราบใดที่ดวงใจนั้นยังคงปลอดภัย ความลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดได้ถูกเปิดเผยขึ้นแล้วในใจของพิเภก แต่คำถามต่อไปก็คือ แล้วดวงใจนั้นถูกนำไปซ่อนไว้ที่ใดกัน ส่วนที่ 9 แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เมื่อตระหนักถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวแล้ว พิเภกก็ไม่รอช้า เขารีบหาจังหวะเข้าไปกระซิบความลับนี้ให้แก่พระรามได้รับทราบในทันที ข้าแต่พระองค์ บัดนี้ข้าพระองค์ได้ร่วงรู้ถึงความลับของทศกัณฐ์แล้ว ที่มันมิอาจถูกสังหารได้นั้น หาใช่เพราะพรจากมหาเทพไม่ แต่เป็นเพราะมันได้ถอดดวงใจของตนไปซ่อนไว้ที่อื่นต่างหากพระพุทธเจ้าข้า คำพูดของพิเภกเปรียบเสมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในความมืดมิด พระรามเมื่อได้ทรงทราบความจริง ก็ทรงเข้าพระทัยในทุกสิ่ง ความหวังที่จะเอาชนะจอมอสูรได้ถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันก็มาพร้อมกับคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วดวงใจนั้นอยู่ที่ใดกันพิเภก พิเภกนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง พยายามใช้ญาณสมาบัติทั้งหมดที่มีเพื่อค้นหาคำตอบ และในที่สุดเขาก็ได้พบ อยู่ที่อาสมของพระฤาษีโคบุตร ผู้เป็นอาจารย์ของมันพระพุทธเจ้าข้า มันได้นำกล่องดวงใจไปฝากไว้กับอาจารย์ของมัน ณอาสมที่อยู่ห่างไกลออกไปในป่าลึก บัดนี้หนทางสู่ชัยชนะได้ปรากฏขึ้นแล้ว แต่หนทางนั้นก็ไม่ได้ง่ายดายเลยแม้แต่น้อย การจะบุกเข้าไปเอากล่องดวงใจมาจากพระฤาษีผู้ทรงฤทธิ์นั้น ย่อมไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาจะต้องทำอย่างไร ในเมื่อทศกัณฐ์ยังคงอาละวาดอยู่ในสนามรบเบื้องหน้านี้ ภารกิจที่ดูเหมือนจะง่าย กลับกลายเป็นภารกิจที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าเดิม พวกเขาจะต้องหาทางหยุดยั้งทศกัณฐ์ในสนามรบ พร้อมๆกับส่งใครบางคนไปชิงเอากล่องดวงใจนั้นกลับมาให้ได้ ส่วนที่ 10 ภารกิจ ชิงดวงหทัย ความลับอันยิ่งใหญ่ได้ถูกเปิดเผย หนทางสู่ชัยชนะได้ปรากฏขึ้นแล้ว แต่มันก็เป็นหนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนาม กองทัพของพระรามกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม พวกเขาจะต้องรับมือกับทศกัณฐ์ผู้เกรียงไกรในสนามรบ พร้อมๆกับต้องส่งยอดฝีมือคนหนึ่ง บุกเดี่ยวเข้าไปชิงเอากล่องดวงใจที่ซ่อนไว้ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และห่างไกล ใครกันเล่าที่จะมีความสามารถพอที่จะปฏิบัติภารกิจคู่ขนานที่อันตรายถึงชีวิตทั้งสองอย่างนี้ได้ พวกเขาจะสามารถหยุดยั้งทศกัณฐ์ไว้ได้นานพอหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด ใครคือผู้ที่จะต้องอาสาเดินทางไปเผชิญหน้ากับพระฤาษีโคบุตร เพื่อนำเอาแก่นแท้แห่งชีวิตของจอมอสูรกลับคืนมา คำถามเหล่านี้ได้กลายเป็นเดิมพันที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินชะตากรรมของมหาสงครามในครั้งนี้ ทศกัณฐ์ยังคงสำแดงฤทธิเดชอยู่ในสนามรบ โดยหารู้ไม่ว่าความลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของตนได้ถูกเปิดเผยเสียแล้ว กองทัพวานรกำลังวางแผนการตอบโต้ครั้งใหม่ แผนการที่จะมุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของจอมอสูร จุดอ่อนที่อยู่นอกกายและอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาเอง สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแล้ว แต่ภารกิจที่อันตรายและแยบยลที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเพื่อไม่ให้พลาดบทสรุปอันน่าตื่นเต้นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวที่สาบสูญบทใหม่ มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลา 7 โมงเช้า และอีกครั้งในเวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ